พูดยังไงก็ไม่ฟัง เจอลูกน้องหัวแข็งขั้นสุดแก้ยังไง ผมมีสามทางแก้ให้คุณนะครับ อันแรกก็คือว่า หนึ่ง เข้าใจเขาก่อน อันที่ สอง อย่าใช้อารมณ์ และอันที่ สาม ร่วมกันตัดสินใจดีที่สุดครับ อันแรกเลยคือเข้าใจเขาก่อน เข้าใจมุมมองของเขา เพราะหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์หลายสิบปีในเรื่องเรื่องนั้น และตอนเขาเข้ามาใหม่ๆในทีม เขาอาจจะรู้สึกว่าก็ฉันเคยทำแบบนี้นี่มันก็ work แต่ทำไมที่ใหม่เนี่ยมันต้องเปลี่ยนไป งั้นวันนี้เราต้องเข้าใจมุมมองเขาก่อน ก่อนที่เราจะไปสั่งงาน เราจะได้เข้าใจแล้วก็ร่วมกันหาทางออกพร้อมกัน อันที่สองเลยก็คืออย่าเพิ่งใช้อารมณ์ อย่าเพิ่งบอกว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เขาจะยิ่งดื้อ และบางทีคุณจะเจอปัญหาคือเขาดื้อเงียบ งั้นตอนนี้ลองถามเขาสิว่าถ้าเป็นแบบนี้คุณคิดว่ายังไง เพื่อให้เราได้เห็นทั้งความรู้ทั้งทักษะทั้งมุมมองของเขา เห็นมุมมองเขาแล้ว เราจะได้พิจารณาว่าเขามาจากมุมไหนกันแน่ และสุดท้ายแล้วเมื่อเราได้มุมมองจากเขา คุณก็ต้องมาตัดสินใจร่วมกันว่า และทางออกร่วมกันเราจะเดินไปทางไหน ถ้าเราทำแบบนี้ได้ ผมบอกให้เลยครับว่าทีมเราจะค่อยๆ ปรับตัวกับเรา เราก็ต้องค่อยๆ ปรับตัวกับทีม เพราะหัวหน้าไม่ถูกเสมอ ทีมงานก็ไม่ถูกเสมอ แต่เราแค่มีสไตล์ทำงานที่ไม่เหมือนกัน งั้นถ้าเกิดเราจูนกันได้ ผมบอกให้เลยครับ เราจะหาทางออกร่วมกันได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณเป็น เอช อาร์ หรือคุณเป็นเจ้าของ เอส เอ็ม อี และคุณอยากจะให้ผู้นำของคุณนั้นเติบโตขึ้นมาได้ ผมแนะนำ In-house Training โดย Albert Academy นะครับ ใครสนใจในการมาลงทะเบียน Inbox ผมเข้ามาได้เลยใน Inbox นี้เลยนะครับ แล้วเจอกันที่ห้องสัมมนาครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ